สวัสดีค่ะ ท่องเที่ยวสวรรค์ใน EP นี้ขอนำเสนอ สวรรค์ชั้นที่2ค่ะ ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงค่ะ สวรรค์ที่มีชั้นสูงขึ้นไปอีกเท่าตัวจากชั้นจตุมหาราชิกา มีชื่อว่าชั้นดาวดึงส์ค่ะ เป็นพระนครที่มีความกว้างใหญ่ไพศาลมาก และยิ่งใหญ่กว่าใครๆในทั่วทั้งพิภพและขอบจักรวาลค่ะ มีเนื้อที่ในแผ่นดินสวรรค์ชั้นนี้มากมายถึงหมื่นโยชน์ค่ะ ตั้งอยู่เหนือภูเขาสิเนรุรอบขอบกำแพงแก้ว มีความสูงถึง 16 โยชน์นะคะมีประตูมากที่สุด ซึ่งแต่ละประตูเนี่ยค่ะจะมีมากกว่า1,000 ประตู ปราสาทก็มีสวยที่สุด มียอดแหลมงดงามอร่ามตา อยู่ตั้งเหนือขอบประตูทุกๆประตูค่ะ ในแบบซุ้มประตูเหล่าบรรดาเทพไท้เทวาทั้งหลายก็จะเข้าออกกันระหว่างประตูนั้นๆ แต่ละบานไม่ว่าจะมีการเปิดเข้าออก หรือเปิดก็ตามก็จะมีเสียงดนตรี อันกังวานไพเราะเพราะพริ้งเป็นที่ตรึงตราตรึงใจทุกครั้งที่ได้เข้าออกนะคะ ภายในมหานครอันกว้างใหญ่นี้นะคะ บริบูรณ์พูนสุขไปด้วยทิพยสมบัติที่งดงามค่ะ และยังมีอุทยานดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในสวรรค์ทุกๆชั้น อุทยานทางทิศตะวันออกมีชื่อว่าอุทยานนันทวัน อุทยานทางทิศตะวันตกมีชื่อว่าอุทยานจิรดาวัน อุทยานทางทิศเหนือมีชื่อว่าอุทยานสักวัน อุทยานทางทิศใต้มีชื่อว่าอุทยานพลุสักวัน นอกจากนี้ก็ยังมีสระโบกขรณีที่มีน้ำใสสะอาดและเยือกเย็น เรียบราวกับแผ่นกระจกล้อมรอบขอบสระประดับประดาไปด้วยก้อนหินที่มีรัศมีสวยสดงดงามหลากหลายชนิดค่ะ มีแท่นศิลาอันขาวสะอาดมองดูสวยงามตระการตา มีไว้สำหรับประทับพักเล่นค่ะ เหล่าเทพบุตรเทพธิดาแล้วก็เทวดาทั้งหลายค่ะ ก็ประทับใจในสถานที่นี้กันโดยทั้งนั้น จึงพากันมาเล่นหาความสำราญค่ะ แล้วก็ตักตวงความสุขกันตามประสาเทพค่ะ โดยที่จะวกเวียนกันมาหาความบันเทิงเริงใจอยู่ที่นี่เสมอค่ะ ส่วนทางด้านกลางของพระนครค่ะ ก็มีปราสาทราชฐานอันงดงามตระการตาที่สุด มีนามเรียกว่าไพชยนต์มหาปราสาท เนรมิตสร้างขึ้นด้วยแก้ว7ประการ สูงขึ้นไปจากพื้นถึง 1,000 โยชน์ สูงเด่นตระการตางามสง่าชวนให้มองไม่รู้เบื่อ แล้วก็ยังมีแก้วอีก7ประการ ซึ่งเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบปราสาท ดูงามสง่ายากจะหาปราสาทใดๆในทั่วพิภพเนี้ยค่ะเทียบเทียมด้วยได้ส่วนทางด้านในของมหาปราสาทไพชยนต์นั้นก็ยังมีวิมานทองคำอยู่อีกหลังหนึ่ง ที่มีความสูงขึ้นจากพื้นถึง700โยชน์ประดับด้วยแก้วอีก7ประการอย่างงามสง่าที่สุด อันไพชยนต์มหาปราสาทนี้ยังมีชื่อเรียกที่แยกออกไปอีกชื่อหนึ่งว่าเวชยันต์ เมื่อจะนำเอาเข้ามารวมความให้เป็นคำเดียวกันก็ต้องเรียกปราสาทนี้ว่าเวชยันต์ไพชยนต์มหาปราสาทที่สูงเด่นเป็นอันดับหนึ่งของสวรรค์ในชั้นที่2นี้ค่ะเจ้าของปราสาทเวชยันต์ไพชยนต์มหาปราสาทนั้นนี้นะคะ เป็นที่ประทับขององค์เทวะผู้ยิ่งใหญ่ พระนามของเทพเทวาธิราชพระองค์นี้ก็คือพระอินทร์ค่ะ เป็นองค์เทพที่ทรงบารมีสูงสุดเพียบพร้อมทุกประการ จึงมีพระนามเรียกกันเต็มๆว่าองค์สมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้า ได้เสวยความสุขอยู่ในวิมานและในปราสาทเวชยันต์ไพชยนต์นี้เสวยทิพย์วิมานบริบูรณ์พร้อมด้วยข้าทาสบริวารนางสนมซึ่งล้วนแต่เป็นนางฟ้าที่มีรูปร่างสะสวยทั้งนั้นทางด้านในของมหาปราสาทก็มีกลิ่นกายของเหล่านางฟ้าที่หอมหวน ชวนให้ติดตาตึงใจ ส่วนบริเวณรอบๆของปราสาทไพชยนต์นั้นก็ยังมีปราสาทอื่นๆ อีกถึง 32 ปราสาทค่ะ มีความสวยสดงดงามเหมือนกันทุกปราสาทซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยขององค์เทพผู้ที่เป็นพระสหายของพระอินทร์รวมทั้งหมด 32 พระองค์ ในดาวดึงส์สวรรค์ชั้นที่2นี้ค่ะมีความโอ่อ่าสง่างามบริบูรณ์พูนสุข เป็นเทวสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในบรรดาเมืองสวรรค์ชั้นนี้ก็คือ เทวสถานพระจุฬามณีมหาเจดีย์ซึ่งเด่นตระหง่านอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือทิศอาคเนย์ของมหาปราสาทไพชยนต์ซึ่งเป็นพระมหาเจดีย์ใหญ่ซึ่งมีรูปทรงสันฐานแปลกกว่าที่อื่น ทั้งองค์พระเจดีย์นั้นก็สร้างด้วยหินอินทนิลตั้งแต่กลางพระองค์เจดีย์ขึ้นไปจนถึงยอด สร้างด้วยทองคำแท้บริสุทธิ์ผุดผ่อง และยังประดับแพรวๆไปด้วยแก้ว7ประการ พระมหาจุฬามณีมหาเจดีย์นี้มีส่วนสูงตั้งแต่ฟื้นขึ้นไปเหมือนถึงกับว่า 80,000 วา ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วซึ่งเป็นทองคำล้วนๆดูสีเหลืองอร่ามทั่วบริเวณกำแพงแต่ละด้านที่รอบล้อมพระองค์เจดีย์นั้นก็มีความยาวแต่ละด้านถึง 160,000 วา ซึ่งก็นับว่าเป็นมหาเจดีย์ที่ใหญ่สุดและงดงามที่สุดในทั่วทุกพิภพ อันพระมหาจุฬามณีเจดีย์นั้น สมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าเทวาธิราช สวรรค์ในชั้นดาวดึงส์เป็นผู้สร้างขึ้น เพื่อจะเป็นที่บรรจุพระเกศโมรีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่จะทรงตรัสในขณะที่เสด็จออกบรรพชา และจากนั้นก็จะมีพระบรมธาตุเขี้ยวแก้ว เบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้มาจากโทนพราหมณ์ซึ่งเป็นผู้แบ่งพระธาตุหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรงพระปรินิพพานไปแล้วจะเห็นได้ว่าพระมหาจุฬามณีมหาเจดีย์แห่งนี้ นับเป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่สุดของชาวฟ้า เทวดาตั้งแต่ชั้นต่ำขึ้นไปจนถึงชั้นสูงสุด ก็ล้วนแต่ที่จะต้องมานมัสการกราบไหว้บูชากันเป็นประจำอยู่โดยตลอด แม้แต่องค์พระอินทร์พระพรหมพระอิศวรพระนารายณ์เทพนารีผู้เป็นอัครชายาขององค์เทพทุกๆพระองค์ รวมไปถึงเทพบริวารและพระสนมเทพบุตรเทวดานางฟ้าอสูรกุมภัณฑ์ครุฑาพญานาคกินนรกินรี คนทันตลอดจนทั้งพวกพระฤาษีชีไพรที่อาศัยอยู่ตามรอบขอบจักรวาลต่างๆ ก็ต่างนำเอาดอกไม้ของหอมมากระทำการประทักษิณาวัตรเวียนเทียนกันอยู่เสมอมิได้ขาด แม้กระทั่งในบรรดาพระสาวกที่ผู้นิริเดชเดชาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังต้องแสดงฤทธาเหาะขึ้นไปนมัสการพระจุฬามณีในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แห่งนี้กันเป็นประจำ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แห่งนี้ยังมีของดีอีกอย่างหนึ่งคือต้นปริชาตินอกเมืองออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีอุทยานดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าอุทยานปุณฑริกวัน ทั้งสี่ด้านเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบเป็นที่สถิตของต้นไม้ทิพย์อยู่ตรงกลางในใจอุทยาน ต้นไม้ปริชาตินี้ก็คือต้นทองหลางนั่นเอง แต่ไม่เหมือนกับทองหลางในเมืองมนุษย์ก็เพราะว่าทองหลางในชั้นดาวดึงส์นั้น ดอกที่สุดแสนจะสวยงามน่าทึ่ง เพราะดอกนั้นก็จะมีความหอมฟุ้งตลบตะลวนไปทั่วบริเวณอุทยาน ดอกแต่ละดอกจะแผ่รัศมีไปไกล แสนไกลถึงระยะ 800,000 วา เมื่อยามที่ครบ 100 ปีคราวใดที่ดอกปริชาตินั้นบานสะพรั่งอย่างสวยสดงดงาม ส่งกลิ่นหอมชื่นไปนั้นก็จะมีเทพบุตรเทพธิดาและเทวดานางฟ้า ต่างก็มาหาความสำราญสนุกสนานร่าเริงอยู่ภายใต้ต้นปริชาติ ไม้ทิพย์ต้นนี้เป็นจำนวนมาก สุดปัญญาที่จะนับได้เสมือนว่ากับการมีเทศกาลสำคัญอย่างหนึ่งของชาวฟ้า จึงมารวมตัวกันสนุกสนานเป็นที่ชื่นใจสำเริงสำราญอยู่ในสถานที่นี้อย่างมืดฟ้ามัวดิน กล่าวกันว่าในเมื่อพระพายพัดกระพือพากินดอกปริชาตินั้นมา ต้องกายของเทพบุตรหรือเทพธิดาองค์ใดแล้วก็จะบันดาลให้พระองค์นั้นระลึกชาติได้อย่างน่าอัศจรรย์ อันต้นปริชาตินี้มิใช่ว่าจะเป็นไม้ต้นเตี้ยก็หาไม่มีความสูง ราวกับยอดภูเขา แต่หากว่าเทวดาหรือนางฟ้าองค์ใด มีความต้องการจะให้ดอกปริชาตินั้นมาทัดหูเล่นก็เพียงแค่ยื่นมือไป ดอกไม้ทิพย์ก็เสมือนว่าจะรู้ใจร่วงหล่นลงมาเองสู่มือที่กำลังจะยื่นรออยู่นั้น หากแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้รับดอกไม้ทิพย์ก็จะลอยอยู่ในอากาศไม่ยอมตกลงพื้นเลย จนกระทั่งมีผู้ใดยื่นมือมารับดอกไม้ทิพย์นั้นจึงจะหล่นสู่มือของผู้นั้นให้สมกับความตั้งใจที่อยากจะได้ค่ะ ตรงสถานที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นปริชาตินี้ก็ยังมีแท่นศิลาอาสน์อยู่ในพื้นที่ด้วย เป็นแท่นหินที่ราบเรียบและสวยงาม สีแดงดังกับดอกชบา อ่อนระเมียดละไมนุ่มนิ่มดังฟูกทิพย์ นามว่าบรรทุกัมพลศิลาอาสน์ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์พระอินทร์ในขณะที่พระองค์มีความต้องการที่จะเสด็จมาประพาสอุทยาน และมีความต้องการที่จะเสด็จมาชมต้นไม้ทิพย์นี้ ในขณะหนึ่งที่พระอินทร์ทรงเสด็จขึ้นประทับ พระแท่นศิลาก็จะยุบลงไป เมื่อพระองค์ลุกขึ้น พระแท่นศิลานี้ก็จะเด้งขึ้นมาเต็มอย่างเดิมไม่มีร่องรอย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับพระแท่นบรรทุกัมพลศิลาอาสน์นี้ เป็นพระแท่นที่มีชื่อเสียงที่สุด ที่ชาวโลกทั้งหลายมักจะรู้จักกันเป็นอย่างดีทั่วทุกชั้นฟ้าของสวรรค์รวมถึงจักรวาล เพราะว่าพระแท่นบรรทุกัมพลศิลาอาสน์นี้ ถ้าหากในโลกมนุษย์มีความเดือดร้อนเมื่อใด องค์พระอินทร์จะทรงประทับลงที่แท่นนี้ก็จะบันดาลให้เกิดความแข็งกระด้างไม่อ่อนนิ่มดังเดิม จะมีความร้อนระอุขึ้นมาทันทีประหนึ่งกับไฟเข้ามาเผาไหม้ เป็นอย่างนี้เสมอ เป็นสัญลักษณ์ของการบอกเหตุร้ายให้พระอินทร์ได้ทรงรับรู้ในความเดือดร้อนของชาวโลกมนุษย์ พระอินทร์ก็จะต้องสอดส่องทิพยเนตรดูว่ามีเหตุรุนแรงอันใด หากเป็นเรื่องที่มนุษย์ต้องการหรือเดือดร้อนมากๆ ก็จะทรงหาทางช่วยเหลือ โดยการเหาะลงไปจัดการแก้ไขสถานการณ์ให้เรียบร้อยอย่างสันติธรรม ห่างจากพระแท่นบรรทุกัมพลศิลาอาสน์ออกไปไม่ไกลเท่าไหร่นักก็จะมีศาลาแห่งหนึ่งค่ะตั้งตระหง่าน งดงามตระการตาเป็นที่สุด มีนามว่าสุธรรมเทวสถาน มีอาณาบริเวณกว้างขวางใหญ่โตมโหฬารมาก แผ่นพื้นภายในศาลานั้นปูด้วยผลึกแก้ว และยังประดับล้วนไปด้วยแก้ว7ประการ ล้อมรอบด้วยกำแพงอันเป็นทองคำแท้ๆ ทั้งงดงามและล้ำลึกอย่างมหาศาล และยังมีดอกไม้ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมฟุ้งยิ่งกว่าดอกปริชาติ เกิดขึ้นที่ศาลาสุธรรมเทวสถานแห่งนี้ ดอกไม้ต้นนี้มีชื่อว่าดอกอาสาพดี นานๆสักครั้งหนึ่งดอกอาสาพดีจะบานสะพรั่งครั้งหนึ่งกว่าจะบานขึ้นมาก็ต้องใช้เวลารอคอยถึง 1,000 ปี เหล่าเทวดาทั้งหลายในดาวดึงส์จะพากันเปลี่ยนผลัดเวรมาคอยเฝ้าดอกอาสาพดีที่กำลังใกล้จะบาน เพื่อจะรอคอยการเบ่งบานสูดดมกลิ่นหอมของดอกไม้นี้ ถ้าหากว่าพวกเทวดาจะมีการประชุมใหญ่ในสวรรค์จึงจะต้องใช้ศาลาสุธรรมนี้เป็นที่ประชุมกันทุกคราวทุกครั้ง ภายในศาลาสวรรค์สุธรรมามีธรรมาสน์แก้วอันวิจิตรและสวยงามที่สุด หาที่ใดจะเปรียบเทียบไม่ได้ ทั้งความใหญ่โตก็อยู่หลายวา แล้วก็จะเป็นธรรมาสน์ประจำศาลานี้ เป็นที่ประทับขององค์พระอินทร์ในขณะที่จะทรงเสด็จมาเป็นประธานในการประชุม นอกจากธรรมาสน์อันงามแล้วก็ยังมีทิพยอาสน์ซึ่งเป็นที่ประทับของพระอินทร์โดยเฉพาะ และยังมีทิพยอาสน์ที่รองลงมาอีก 32 แห่ง ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับจอมเทพผู้ที่เป็นพระสหายของพระอินทร์ครบถ้วนทั้ง 32 พระองค์ นอกจากนั้นก็จะเป็นที่ประทับของปวงเทพเทวดาทั้งหลายตามลำดับชั้นลดหลั่นกันมา ศาลาธรรมานี้พวกชาวฟ้าเป็นที่นิยมชมชอบกันอย่างยิ่ง เพราะไม่มีที่อื่นทั่วทั้งสวรรค์ทุกชั้นจะมีเสมอเหมือนในความรื่นรมอย่างศาลาสุธรรมาหลังนี้ โดยเฉพาะในวันธรรมสวนะ หรือวันพระของชาวพุทธ เหล่าเทพยดาและนางฟ้าก็ต้องพากันมาชุมนุมครั้งหนึ่ง ซึ่งจะมีพระพรหมองค์หนึ่งที่มีชื่อว่าพระพรหมองค์กุมารเสด็จลงมาจากพรหมโลก ท่านจะเป็นผู้รอบรู้ทางธรรมจึงเป็นประธานประทับบนธรรมาสน์อันงดงามวิจิตรและทรงแสดงธรรมแก่บรรดาปวงเทพทั้งหลายเป็นประจำ หรือถ้าหากกล่าวว่าพระพรหมกุมารไม่ว่างที่จะเสด็จมา ก็จะเลือกหาในบรรดาองค์เทพผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางธรรมมาแสดงธรรมแทนพระพรหมกุมาร ณ ที่ศาลาสุธรรมานี้ยังเป็นที่ประชุมที่พระอินทร์จะต้องนำแผ่นทองคำที่จารึกรายชื่อของมวลมนุษย์ที่สร้างบุญกุศลเอาไว้มากๆ ที่ต้องเอาขึ้นมาบังเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ออกมาเปิดอ่านรายชื่อ เพื่อจะให้เทวดาทั้งหลายได้รับรู้ เพื่อจะได้เป็นสักขีพยาน ที่ทำให้เทวดาทั้งที่ประชุมพากันแซ่ซ้องสาธุการ มีความยินดีเชื่อต้อนรับเพื่อนใหม่ส่งเสียงดังดีใจอย่างเกรียวกราวเอิกเกริกทุกครั้ง เทพที่จะได้ขึ้นมาบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ จะมีอายุยืนยาวนานถึง 1,000 ปีทิพย์ ซึ่ง 1 คืนของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่ากับ100 ปีของโลกมนุษย์ค่ะ ซึ่งนับว่าไม่ใช่น้อยเลยสำหรับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ผู้ที่จะมาบังเกิดเนี่ยมากกว่าในสวรรค์ชั้นอื่นๆแม้จะเป็นผู้ที่มีบุญมากๆที่จะมาเกิดในสวรรค์ชั้นสูงๆก็ยังจะต้องมาอุบัติขึ้นในชั้นดาวดึงส์นี้ก่อนและจะพักอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วจะเลื่อนขั้นสูงต่อไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้จึงนับว่าเป็นเมืองสวรรค์ชั้นมาตรฐานในจำนวนสวรรค์ทั้ง6ชั้น การที่จะมาจุติในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้จะต้องเป็นผู้ที่สร้างบุญบริจาคทานช่วยเหลือผู้อื่นเลี้ยงดูบิดามารดาให้ท่านอยู่สุขสบายด้วยใจศรัทธารักและเคารพกตัญญูมีเจตนาจะตอบแทนบุญคุณไม่ใช่เลี้ยงดูเพื่อหวังจะได้ทรัพย์สมบัติเพียงอย่างเดียวและจะมีความเคารพผู้ใหญ่ในวงศกุลอย่างแท้จริงมิแสดงอาการเหิมเกริมกำเริบหรือวาจาที่ไม่สุภาพกับผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ เป็นคนที่มีศีลห้าตั้งครบเป็นที่ตั้ง มีสัจจะ มีความเมตตากรุณามุทิตา จิตมีความยินดีในสิ่งที่เป็นของเราไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น ไม่มั่วสุมในอบายมุขและผิดกามข้อศีลข้อใด ถ้าหากว่าทุกคนปฏิบัติได้เช่นนี้ ก็จะสามารถขึ้นมาจุติบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ได้ไม่ยากค่ะ
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่ Anya Prommayan ที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ID 0935944646 หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ